วันนี้อยากกินขนมแต่ขี้ออกไปข้างนอกก็เลยจะหาอะไรในบ้านทำนี่แหละ ดูส่วนเล่มนี้ วันนี้ทำคาราเมลคัสตาร์ดน่ากินมากของน้อยด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าใช้อะไรบ้าง ขั้นแรกตั้งหม้อนึ่งใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อบนไฟแรงปันตั้งไว้แล้ว ต่อไปก็ ทาเนยบนพิมพ์ ทาเพื่อให้เวลาคว่ำคัสตาร์ดมันจะได้หลุดออกมาง่ายๆสวยๆเสร็จแล้วต่อไปทำคาราเมลในหม้อแต่น้ำตาลทรายในคาราเมล160 กรัมใส่เลย แล้วก็น้ำ2ช้อนโต๊ะตั้งบนไฟอ่อนนำแป้งจุ่มน้ำแต่ที่ข้างหม้อเพื่อไม่ให้น้ำตาลไหม้เนี่ยตรงที่ไม่โดนน้ำก็เดี๋ยวมันไหม้เร็วแต่เขาไม่ให้คนเพราะว่าถ้าคนแล้วน้ำตาลจะตกผลึก ก็เนี่ยแหละรอไปนี่เริ่มสงสัยตัวเองแล้วนะเนี่ย นี่ทำถูกหรือเปล่าสีเริ่มเหลืองแล้ว เย่เรามาถูกทางแล้ว สีเนี้ยประมาณเนี้ย น้ำตาลไหมน่าจะได้แล้วมั้ง ยกออกนะ เติมน้ำ2ช้อน แล้วมันจะเดือด ระวังกระเด็น ร้อนมากบอกเลยเขย่าหม้อห้ามคนเขย่าให้เข้ากัน จังหวะนี้ต้องรีบแล้วนะ เดี๋ยวน้ำตาลแข็งกว่าจะตั้งกล้องเสร็จเนี่ย ในสูตรเขียนไว้ว่าประมาณ6ถ้วย เราก็เตรียมไว้6ถ้วยนะ ตักใส่ลงไปเลย ถ้าปล่อยทิ้งไว้น้ำตาลจะแข็งนะ แล้วแบบแข็งติดหม้อเสียดายของอ่ะ ใส่ไว้แบบให้มันเต็มพื้นที่ก็พอ หรือจะเทก็ได้ ใครเชี่ยวอยากเทก็เท คาราเมลเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทำคัสตาร์ดกันเลย ไข่ไก่4ฟอง ต่อไข่ประหลาดตลอด 4ไง ไม่แตกสักฟองเลย กลิ่นวานิลากลิ่นวานิลา 1ช้อนชา ถ้าไข่เจียวใส่วานิลาจะเป็นไงนะ เสร็จแล้วต้มนมกับน้ำตาลพอเดือด 500 กรัม 500 ml น้ำตาลของคัสตาร์ดใช้ 140 กรัม ชั่งไว้แล้ว 140 ก็เทนมลงไป คนให้เข้ากัน แล้วก็ต้มจนเดือด เดือดแบบเดือดเบาๆพอนะ เพราะว่าถ้านมเดือดมันจะฟูล้นหม้อเลย ก็เดือดแล้ว พอเดือดปุ๊บเราจะเทนมใส่ในไข่ ตอนนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดเราเทไข่ใส่นม ไข่จะสุก กลายเป็นเหมือนแบบเวลาเทไข่ใส่สุกี้อ่ะ ไข่จะเป็นก้อนเลย เทแล้วนะ สีเป็นคัสตาร์ดแล้ว หอมด้วย นะ กรองเพื่อเอาไข่ที่สุกออก เห็นปะ เวลากินจะได้เนียนๆ เสร็จ แข็งแล้ว นี่ เทเต็มถ้วย เกือบเต็มถ้วย เสร็จแล้ว นึ่งเลยนะ ร้อน จะพอไหมเนี่ย อย่างนี้ละกันไม่เป็นไรมั้ง นึ่ง30 นาที 30 นาทีแล้ว มาดูกันดีกว่า โน่ สวยงามอ่ะ ทีนี้เช็คว่าสุกไหม แตะดู ดึงๆ ไม่มีอะไรติดขึ้นมาเห็นปะเนื้อ โอเค สุกแล้วเอาออกได้เลย หายร้อนแล้ว หอมมากเลย แต่ว่ากินเย็นๆอร่อยกว่า เพราะงั้นเข้าตู้เย็นก่อนเถอะ โอเค เอาออกมาจากตู้เย็นแล้ว เรามาลองแซะกันดีกว่า ตื่นเต้น ลุ้นลุ้นฮึบ นอ แต่จะร่วงไหม ทาดา คัสตาร์ดล่องหน ลองอีกทีนะ กรีดแบบให้เนี่ย ให้คาราเมลมันขึ้นมา ฮึบ นี่ ออกมาแล้ว สวยงามไหม แล้วนะ เวลาที่รอคอยมาถึงแล้ว นุ่ม อร่อย หวานเนี่ย อร่อยอ่ะ เย็น ฟิน กินไหม เสร็จแล้วทำให้กิน เย้